นี่ก็คือปิดการเรียนการสอนนะครับเงียบมากนะครับเพราะว่าทุกทุกทุกปีเนี่ยนะครับ ก็จะมีเด็กนักเรียนมาเรียนหนังสือเป็นจำนวนมากครับก็เด็กนี้ก็มีประมาณพันพันกว่าคนนะครับ จะมีระบบการเรียนการสอนที่ดีมากนะครับตรงนี้ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าผมครับโรงเรียนเตรียมศึกษาวิทยานะครับ สอนแบบสามัญกับ สอนศาสนานะครับ เป็นช่วงโควิดนะครับ คือผมไม่ใส่แมสไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะครับเสียงสะท้อนจากผู้ปกครองนะครับว่าการเรียนระบบออนไลน์เนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยมีฐานะ ยากจนนะครับไม่มีโทรศัพท์แบบ ใช้แบบอินเทอร์เน็ตบางคนยังใช้แบบซัมซุงฮีโร่ก็ อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนวันนี้ พี่บังก็มาอยู่หน้าโรงเรียนเตรียมศึกษาวิทยานะครับ หลังจากที่โรงเรียนปิดประมาณสามเดือนได้นะครับ โรงเรียนก็เงียบเหงามากนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเยี่ยมโรงเรียนว่า มันเงียบเหงายังไงครับตอนที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย รู้สึกคึกครื้นครับเด็กนักเรียนเยอะแยะไปหมดนะครับเดินไปมาแล้วก็ได้ทักทายพอวันนี้เงียบมากนะครับ แต่ว่า จะมีเสียงสะท้อนจากผู้ปกครองนะครับโรงเรียนเองก็ จะไม่มีเรียนการสอนที่โรงเรียนนะครับ ก็จะมี การเรียนการสอน ที่ ที่รัฐบาลเนี่ยก็จัดให้คือเป็นตามของน นโยบายของรัฐบาลนะครับให้นักเรียนเรียนทางออนไลน์นะครับ แต่ว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะจะเกิดความเข้าใจแล้วก็ เกิดที่จะได้ความรู้น้อยมากนะครับเสียงสะท้อนจากผู้ปกครองนะครับว่าการเรียน ระบบออนไลน์เนี่ยบางคนนะครับไม่ใช่มีฐานะนะครับ บางคนเนี่ยมีฐานะ ยากจนนะครับไม่มีโทรศัพท์แบบ ใช้แบบอินเทอร์เน็ตบางคนยังใช้แบบซัมซุงฮีโร่ก็มีนะครับเพราะว่าฐานะ ของทุกคนเนี่ยไม่เท่าเทียมกันนะครับวันนี้ ผมเองก็นะครับ ได้เสียงสะท้อนจากผู้ปกครองเองว่าการเรียนการสอนเนี่ย ตอนนี้คือยุ่งยากไปหมดนะครับเพราะว่าอยู่บ้านเองก็จะมีเวลาตารางเรียนและก็จะมี การเรียนการสอน แบบออนไลน์นะครับแต่ว่าที่เป็นปัญหาตอนนี้ก็คือเด็กนักเรียนเองเนี่ยพออยู่บ้านไม่ค่อยจะสนใจในการเรียนหนังสือแบบระบบออนไลน์นะครับเพราะว่า หนึ่งคือส่วนมากก็จะเล่นอยู่ที่บ้านนะครับก็ไม่สนใจอะไรมากมายแต่ว่าที่ เหนื่อยที่สุดคือผู้ผู้ปกครองเนี่ยนะครับ ต้อง เรียนเองนะครับ ต้องความทำความเข้าใจเอง แล้วก็ นะครับทำความเข้าใจเอง จากนั้น ก็ เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นครูนะครับเป็นครูที่โรงเรียนเองต้องทำความเข้าใจเองแล้วก็ต้องศึกษาเองแล้วก็ ไปสอน ลูกๆนะครับอันนี้เป็นปัญหามากนะครับสิ่งสำคัญคืออยากจะให้ทางโรงเรียนแก้ไขนะครับเพราะว่า หนึ่ง เด็กไม่สนใจสองหลังจากการเรียนนะครับก็จะมี เรียกว่ามีการบ้านนะครับซึ่งการบ้านเองเด็กก็ไม่ทำนะครับซึ่งผู้ปกครองเองเนี่ยก็ต้องทำเองนะครับต้องสอนแล้วก็ต้องทำเองบางคนก็ลูกไม่ทำตามแล้วก็พ่อแม่เองก็ต้องทำเองส่งให้ครูทาง ระบบออนไลน์แล้วก็นะครับส่งทางไลน์ที่โรงเรียนจัดเป็นกลุ่มให้นะครับอันนี้เป็นปัญหาสำคัญมากนะครับต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับเป็นปัญหาผู้สะท้อนเป็นเสียงสะท้อนจาก ผู้ปกครองที่ผมได้ฟังมานะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าโรงเรียนตอนนี้เงียบมากครับเดี๋ยวด้านหลังผมเนี่ยนะครับเป็นโรงเรียนที่ตอนนี้ก็คือปิดการเรียนการสอนนะครับเงียบมากนะครับเพราะว่าทุกทุกทุกปีเนี่ยนะครับ ก็จะมีเด็กนักเรียนมาเรียนหนังสือเป็นจำนวนมากครับก็เด็กตรงนี้ก็มีประมาณพันพันกว่าคนนะครับ จะมีระบบการเรียนการสอนที่ดีมากนะครับตรงนี้ ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าผมครับโรงเรียนเตรียมศึกษาวิทยานะครับ นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพา ไป ดูบริเวณรอบๆนะครับก็ตรงกลางก็จะมีสนามฟุตซอลนะครับ ครับสนามฟุตซอลเป็นแบบพลาสติกนะครับพลาสติกนะครับที่เรียงเป็นจิ๊กซอว์นะครับเนี่ยด้านหลังผมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพาจะไปพาจะพาไปดูรอบๆบริเวณช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดนะครับ ที่ผมไม่ใส่แมสไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าผมอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะครับ เพราะเป็นช่วงเย็นนะครับโอเคครับผม เป็นไงกันบ้างครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆแล้วเป็นไงบ้างครับ บอกมาแล้วมันเงียบมากนะครับ ตอนนี้ก็ ตกประมาณช่วงเย็นนะประมาณห้าโมงกว่านะครับ ตอนนี้ ถ้าใครที่ว่าดูแล้วนะครับ ชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เนี่ยโรงเรียนเตรียมศึกษาวิทยานะครับ ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ช่วงระบาดมากช่วงนี้นะครับ นะครับ ก็ไม่มีใครอยู่นะครับ เด็กนักเรียนก็ไม่อยู่ คุณครูก็กลับบ้านไปหมดแล้ว แต่มี คุณครูบางคนครับ เป็นครูเวรนะฮะ เป็นครู ครับสำหรับนี้ตอนนี้นะครับกำลังจะขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นสองอาคารไม้ครับ เป็นอาคารไม้เก่านะครับ ดูซิว่ามีใครอยู่ไหม เงียบมากนะครับ น่าจะมีคนอยู่นะครับ เห็นประตูเปิดอยู่นะครับ ไม่รู้อาจารย์เขาจะอยู่ไหมครับ ผมมาสำรวจโรงเรียน โรงเรียนเก่านะครับ สวยมากนะครับเนี่ย พาไปดูอาคารเนี่ย โอเค เจอแล้วนะครับ เจอพานโรง เดยิเรานะครับ เป็นอาคารไม้โรงเรียนเก่านะครับ อันนี้ก็พานโรงก็จะมาปิดประตูนะครับ ก็เป็นช่วงเย็นแล้วไม่มีใครอยู่แล้วครับ เงียบมากนะครับ ไปเสื้อเจ๊ ไลค์กดแชร์ได้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะได้มีกำลังใจต่อ อ่า เป็นโรงเรียนปอเนาะเก่านะครับ ซึ่งต่อมาหลังๆก็ได้ทำเป็นโรงเรียน ควบคู่สอนศาสนานะครับ เป็นสองระบบนะครับ แต่จะมีโรงเรียน สอนแบบสามัญกับ สอนศาสนานะครับ ซึ่งโรงเรียนสองระบบนี้ก็จะมี การเรียนการสอน ก็ จำนวนวิชาก็จะมากหน่อยนะครับ จากปกติประมาณ หก เจ็ด แปด วิชาต่อวันก็จะเป็น สิบ วิชาหรือ สิบเอ็ด วิชาอยู่ ในเมืองนะครับ ตรงข้ามทางเข้าก็จะตรงข้าม โรงแรม ซี เอส ปัตตานีนะครับ ถ้าอยู่อาคารชั้นสามชั้นสี่ก็ก็จะเห็นโรงแรม ซี เอส ปัตตานี แล้วก็จะเห็นบิ๊กซีปัตตานีใกล้มากนะครับ นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะทำต่อไปคลิปหน้านะครับ ว่าจะไปที่ไหนต่อนะครับ ในช่วงโควิดนะครับ ก็ดีผมเองก็ไม่กล้าที่จะออกไปไหนนะครับ โรคระบาดช่วงนี้ก็ ก็ได้อยู่นะครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ คือจำนวนคนติดโควิดเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ก็เลยผม ทำคลิป ใกล้ๆติดบ้านผมเองนะครับใกล้ๆบ้านผมนะครับไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครชอบนะคลิปนี้ฝากด้วยครับพี่บังพาไปเบรัน Channel นะครับเบรัน Channel อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยครับเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ